มาดูข้อนี้กันนะครับ โจทย์เขาบอกว่า ถังใบหนึ่งบรรจุน้ำ75เศษ1ส่วน5ลิตรครับ ถ้าสูบน้ำออกจากถังนี้วันละ4เศษ7ส่วน10ลิตร โดยให้วันแรกที่สูบคือวันที่ 21 มกราคม 2567 จะสูบน้ำหมดถังตรงกับวันที่ในข้อใดนะครับ คือในน้ำในถังจะมีน้ำอยู่ และเราจะสูบออกทุกวันวันละเท่าๆกัน ซึ่งเราก็ต้องใช้วิธีหารนะครับ โดยเอา 75 เศษ1ส่วน5ลิตรเนี่ยหาร4เศษ7ส่วน10ลิตรนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากจำนวนค่าให้เป็นเศษเกินนะครับทำอันนี้ก่อน เอา 75 คูณ 5 ก่อน 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 7 5 3 5 3 7นี่ครับ375 แล้วก็มาบวกตัวเศษอีก 1 อันนี้คือเศษ 1 ก็บวกไป 1 นะครับ ก็ได้ 376 ส่วน 5 หารกับอันนี้4คูณ10ได้ 40 บวก 7 เป็น 47 47 ส่วน 10 นะครับ วิธีหารเศษส่วนแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษของตัวหารนะครับ ก็จะได้ 376 ส่วน 5 คูณเศษ 10 ส่วน 47 ทีนี้อันนี้ตัดได้เราก็ตัดไปครับผม 5 1 เป็น 5 5 2 เป็น 10 ก็ 376 คูณ 2 แล้วหาร 47 ลองคูณดูนะครับ 2 6 12 ใส่ 2 ทด 1 2 7 14 15 ใส่ 5 ทด 1 2 3 เป็น 6 บวกทดเป็น 7 ได้ 752 แล้วก็ 752 มาหาร 47 นั่นเองครับลองตั้งหารดูนะครับผม 7 5 2 หาร 41 47 ไม่ใช่ 41 47 1 ได้ 47 แล้วก็75ลบ47 นะครับ 15ลบ7เหลือ 8 7 โดนยืมไปเหลือ 6 6ลบ4เหลือ 2 ทีนี้ชัก 2 ลงมาได้ 282 47 อะไร 47 อะไรได้ 282 ครับ เราก็ลองคิดง่ายๆดูว่าเลข 7 คูณอะไรแล้วลงท้ายด้วย 2 มีไหมนะครับ7 5 3 5 7 6 42 ลองเอาเลข 6 มาคูณดูนะครับ 47 คูณ 6 6 7 4 2 6 4 24 บวก 4 เป็น 28 282 พอดีเลยครับ แสดงว่านี้ได้ 6 ตอบได้ 16 นะครับ แสดงว่าเราจะต้องสูบน้ำเป็นจำนวน 16 วัน 16 วันนะครับ ทีนี้โจทย์บอกว่า วันแรกที่สูบคือวันที่ 21 มกราคม 2567 แล้วจะสูบเสร็จ จนหมดถังตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีกขคง เราก็วันที่ 21 มกรานี่ บวกไปอีก 16 วัน นะครับ 21 มกราบวกไปอีก 16 วัน ซึ่งก็จะตรงกับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นั่นเองครับ ตอบข้อคอควายนะครับ โอเคนะครับ